ผู้ป่วยไตเสื่อมไตวายและมีเบาหวานร่วมด้วย สามารถทานผลไม้อะไรได้บ้าง คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับผมวิทย์จากช่องเจล88 สถานีสุขภาพ มีผู้ป่วยไตเสื่อมนะครับ หลายท่านสอบถามเข้ามาว่า มีภาวะไตเสื่อมแล้ว และมีเบาหวานร่วมด้วย จะสามารถทานผลไม้อะไรได้บ้างนะครับ วันนี้ผมเลยรวบรวมนะครับ ผลไม้ที่ผู้ป่วยที่มีไตเสื่อม และมีภาวะเบาหวานร่วมด้วยเนี่ยจะสามารถทานอะไรได้บ้างนะครับครับ คนที่มีภาวะไตเสื่อมหรือไตวายเรื้อรังนะครับ ที่มีโรคเบาหวานร่วมด้วยนะครับ ก็จะสามารถทานผลไม้อะไรได้บ้าง ต้องบอกกันว่าผลไม้เนี่ย หลักๆ แล้วจะมีปริมาณน้ำตาลค่อนข้างสูงมากๆนะครับ ทีนี้ปกติคนที่เป็นเบาหวานอย่างเดียวเนี่ย เวลารับประทานผลไม้ก็ต้องระวังเรื่องน้ำตาลอยู่แล้ว เพราะว่าในผลไม้จะมีน้ำตาลฟรุกโตสมีความหวานมากๆ ก็อาจจะส่งผลต่อเบาหวานท่านได้นะครับ และบางคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยติดต่อกันมานานๆอย่างน้อย 5 ปีขึ้นไปนะครับ อาจจะกินยาร่วมด้วยหรือฉีดอินซูลินแล้วบางคนเนี่ยพอเป็นนานๆนะครับ ก็อาจจะส่งผลทำให้ไตของท่านเกิดภาวะเสื่อม แล้วก็ ค่าการกรองของไต eGFR เนี่ยก็ปริมาณลดลงและค่อยๆถอยลงทำให้ภาวะอัตราการกรองไตของท่านเสื่อมถอยได้นะครับ ทีนี้ การขับแร่ธาตุการขับของเสียเนี่ยก็จะขับได้ไม่ดี ทีนี้ในผลไม้เนี่ยจะมีแร่ธาตุตัวหนึ่งชื่อว่าโพแทสเซียม ถ้ากินเข้าไปเป็นปริมาณมากๆนะครับ แล้วมีภาวะโพแทสเซียมเกินในเลือดสูงๆก็จะส่งผลทำให้เกิดปัญหาทางด้าน หัวใจอาจจะเต้นผิดจังหวะได้ หัวใจอาจจะเต้นช้าได้ หรือ บางคนอาจจะมีภาวะหัวใจหยุดเต้นได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้ถ้าท่านมีภาวะไตเสื่อมแล้ว มีเบาหวานด้วยนะครับ ก็ต้องมาเลือกผลไม้ที่จะสามารถรับประทานได้ โดยที่ต้องคำนึงถึงผลไม้ที่มีโพแทสเซียมต่ำและน้ำตาลต่ำๆวันนี้ผมก็จะมาบอกนะครับว่าผลไม้อะไรบ้างที่มีโพแทสเซียมต่ำและน้ำตาลต่ำผู้ป่วยไตสามารถทานได้ครับ ผลไม้ที่มีโพแทสเซียมต่ำและน้ำตาลต่ำๆนะครับ ชนิดที่ 1 ได้แก่แอปเปิลเขียวนะครับ 2. แอปเปิลแดงครับ 3. สาลี่ 4. ชมพู่ 5. ฝรั่ง 6. แตงโมครับ และนี่ก็คือ 6 ผลไม้นะครับที่มีโพแทสเซียมต่ำ และน้ำตาลต่ำหมายความว่าใน 100 กรัมนะครับ น้ำตาลจะอยู่ไม่เกิน 10 กรัมเองนะครับ เพราะว่าคนปกติจะสามารถทานน้ำตาลได้นะครับ วันหนึ่งอยู่ที่ 24 กรัมหรือประมาณ 6 ช้อนชานะครับใน 1 วันถ้าเกิดท่านทาน 6 ผลไม้ที่ผมแนะนำไปนี้นะครับก็จะมีโพแทสเซียมที่ไม่เกินนะครับและก็มีน้ำตาลที่ไม่เกินด้วยนะครับก็เหมาะสำหรับผู้ป่วยไตสามารถทานได้เลยถ้าคนที่เป็นไตระยะ 1 2 3A นะครับสามารถทานได้มื้อละ 6-8 ชิ้นคำนะครับแต่ผู้ป่วยที่เป็นไตเสื่อมและมีเบาหวานเนี่ยในระยะ 3B 4 5 ก็จะสามารถทานได้มื้อละ 4-5 ชิ้นคำนะครับต่อ 1 มื้อนะครับท่านทานผลไม้ตามนี้นะครับค่าน้ำตาลท่านก็จะไม่เกินนะครับแล้วก็ค่าโพแทสเซียมท่านก็จะไม่เกินด้วยนะครับและถ้าผู้ป่วยไตเสื่อมท่านใดนะครับอยากจะสอบถามเรื่องอาหารนะครับเรื่องการดูแลรักษาฟื้นฟูไตนะครับสามารถแอดไลน์มาตรงที่ขึ้นหน้าจอท่านนะครับ @GEL88 นะครับที่ขึ้นมาตรงนี้นะครับ @GEL88 นะครับพอแอดเข้ามาแล้วนะครับก็แนะนำชื่อนามสกุลนะครับแล้วก็ระยะโรคไตที่ท่านเป็นนะครับจะสอบถามเกี่ยวกับเรื่องอาหารการดูแลฟื้นฟูไตนะครับผมจะมีน้องๆผู้เชี่ยวชาญคอยตอบไลน์ทุกท่านอยู่เลยนะครับและถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับเพื่อที่ท่านจะไม่พลาดข้อมูลดีๆในคลิปถัดไปนะครับสุดท้ายนี้ผมอยากเห็นคนไทยทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาวนะครับและพบกับผมใหม่ในคลิปหน้าครับผมวิทย์จากช่องเจล88สถานีสุขภาพครับ